อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน 45 เล่ม เล่มที่ 3 พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์ 3 ลำดับที่ 264 คลิป EP 264 พระวินัยปิฎกภิกขุนีวิภังค์ 2 สังฆาทิเศส สังฆาทิเศสสิกขาบทที่ 7 ว่าด้วยการบอกคืนพระรัตนตรัย เรื่องภิกษุณีจันทกาลี 709 สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณ พระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้น ภิกษุณีจันท กาลี ทะเลาะกับ ภิกษุณีทั้งหลาย โกรธ ไม่พอใจ จึงกล่าวอย่างนี้ว่า เราขอบอก ลา พระพุทธ ขอบอกลาพระธรรม ขอบอกลาพระสงฆ์ ขอบอกลาสิกขา สมณะหญิง จะมีแต่ สมณะสากยธิดา เหล่านี้กระนั้นหรือ แม้สมณะหญิงเหล่าอื่นที่ประพฤติ ดีมีความ ละอาย มีความระมัดระวัง ใฝ่การศึกษา ก็ยังมีอยู่ เราจะไปประพฤติพรหมจรรย์ ในสำนัก สมณะหญิงเหล่านั้น บรรดาภิกษุผู้มักน้อย พากันตำหนิ ประณามโพธนาว่า ไฉนแม่เจ้าจันทกาลีโกรธ ไม่พอใจ แล้วจึงกล่าวอย่างนี้ว่า ดิฉันขอบอกลา พระพุทธ ขอบอกลา พระธรรม ขอบอกลา พระสงฆ์ ขอ บอกลาสิกขา สมณะหญิงจะมีแต่ สมณะสากยธิดาเหล่านี้กระนั้นหรือ แม้สมณะหญิงเหล่าอื่นที่ประพฤติดี มีความละอาย มีความระมัดระวัง ใฝ่การศึกษาก็มีอยู่ เราจะไป ประพฤติพรหมจรรย์ ในสำนักสมณะหญิงเหล่านั้น ดังนี้เล่า ครั้นแล้วภิกษุณีเหล่านั้นได้นำเรื่องนี้ไปบอก กับภิกษุทั้งหลายให้ทราบ พวกภิกษุทั้งหลายได้นำ เรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ ทรง ประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า รับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายทราบว่า ภิกษุณีจันทกาลีโกฏ ไม่พอใจ แล้วกล่าวอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าขอบอกลาพระพุทธ ข้าพเจ้าขอบอกลาพระธรรม ข้าพเจ้าขอบอกลาพระสงฆ์ ขอบอกลาสิกขา สมณะหญิงจะมีแต่ สมณะสากยธิดา เหล่านี้ กระนั้นหรือ แม้สมณะหญิงเหล่าอื่นที่ประพฤติดี มีความละอาย มีความระมัดระวัง ใฝ่การศึกษาก็มีอยู่ เราจะไป ประพฤติพรหมจรรย์ ในสำนักของสมณะหญิง เหล่านั้นดังนี้ จริงหรือ พวกภิกษุทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า พระ ผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า ภิกษุทั้งหลาย ไฉนภิกษุณีจันทกาลีโกรธ ไม่พอใจ จึงพูดอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าขอบอกลา พระพุทธ ข้าพเจ้าขอบอกลา พระธรรม ข้าพเจ้าขอบอกลา พระสงฆ์ ขอบอกลาสิกขา สมณะหญิง จะมีแต่ สมณะสากยธิดาเหล่านี้กระนั้นหรือ แม้สมณะหญิงเหล่าอื่นที่ประพฤติดี มีความละอาย มีความระมัดระวัง ใฝ่ศึกษาก็มีอยู่ เราจะไปประพฤติพรหมจรรย์ในสำนัก สมณะหญิงเหล่านั้นดังนี้เล่า ภิกษุทั้งหลาย การกระทำอย่างนี้ มิได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งยิ่งขึ้นไปได้เลย แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุณีทั้งหลาย ยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ สังฆาทิเศษบทที่ 7 พระบัญญัติ พระบัญญัติ 710 ก็ภิกษุณีใดโกรธ ไม่พอใจ กล่าวอย่างนี้ว่า ดิฉันขอบอกลา พระพุทธ ขอบอกลาพระสงฆ์ ขอบอกลา พระธรรม ขอบอกลาพระสงฆ์ ขอบอกลาสิกขา สมณะหญิงจะมีแต่ สมณะ สากยธิดา เหล่านั้นกระนั้นหรือ แม้สมณะหญิงเหล่าอื่นผู้มีความละอาย มีความระมัดระวัง ใฝ่การศึกษาก็ยังมีอยู่ เราจะไปประพฤติพรหมจรรย์ ในสำนักของสมณะหญิงเหล่านั้น ภิกษุณีนั้น อันภิกษุณีทั้งหลาย พึงว่ากล่าวตักเตือนอย่างนี้ว่า แม่เจ้า ท่านโกรธ ไม่พอใจ ก็อย่าได้กล่าวอย่างนี้ว่า ดิฉันขอบอกลาพระพุทธ ขอบอกลาพระธรรม ขอบอกลาพระสงฆ์ ขอบอกลาสิกขา สมณะหญิงจะมีแต่ สมณะสากยธิดา กระนั้นหรือ แม้สมณะหญิงเหล่าอื่น ผู้มีความละอาย มีความระมัดระวัง ใฝ่การศึกษาก็มีอยู่ เราจะไปประพฤติพรหมจรรย์ ในสำนักของสมณะหญิงเหล่านั้น ดังนี้ แม่เจ้า ท่านจงยินดีเถิด พระธรรม อันพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว จงประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อทำ ที่สุด แห่งทุกข์ โดยชอบเถิด ภิกษุณีนั้น ภิกษุณีทั้งหลายว่ากล่าวตักเตือนอยู่อย่างนี้ ก็ยังยืนยันอยู่อย่างนั้น ภิกษุณีนั้น อันภิกษุณีทั้งหลาย พึงสวด สมนุภาสจนครบ3 ครั้ง เพื่อให้สละเรื่องนั้น ถ้าเธอกำลังถูกสวดสมนุภาสกว่าจะครบ3 ครั้ง สละเรื่องนั้นได้ นั่นเป็นการดี ถ้าเธอไม่สละ แม้ภิกษุณี นี้ต้องทำคือ สังฆาทิเศษ ที่ชื่อว่า ยาวตะ ติยกะ นิสารณียะ เรื่องภิกษุณีจันทกาลี จบ สิกขาบทวิภังค์ 711 คำว่า ก็ ใด คือผู้ใด ผู้เช่นใด นี้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ก็ใด คำว่าภิกษุณี มีคำอธิบายว่า ที่ชื่อว่าภิกษุณี เพราะ เป็นผู้ขอ นี้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประสงค์เอาว่า ภิกษุณี ในความหมายนี้ คำว่า โกรธไม่พอใจ คือไม่ชอบใจ แค้นใจ เจ็บใจ คำว่า กล่าวอย่างนี้ คือ กล่าวว่า ดิฉันขอบอกลาพระพุทธ ขอบอกลาพระธรรม ขอบอกลาพระสงฆ์ ขอบอกลาสิกขา สมณะหญิงจะมีแต่ สมณะสากยธิดา เหล่านี้ กระนั้นหรือ แม้สมณะหญิงเหล่าอื่น ผู้มีความละอาย มีความระมัดระวัง ใฝ่การศึกษาก็มีอยู่ เราจะไปประพฤติพรหมจรรย์ในสำนัก ของสมณะหญิงเหล่านั้น คำว่า ภิกษุณีนั้น ได้แก่ ภิกษุณีผู้กล่าวอย่างนั้น คำว่า อันภิกษุณีทั้งหลาย ได้แก่ ภิกษุณีเหล่าอื่น ภิกษุณีทั้งหลาย ที่ได้เห็น ได้ยิน พึงว่ากล่าวตักเตือน แม่เจ้า ท่านโกรธ ไม่พอใจ ก็อย่าได้กล่าวอย่างนี้ว่า ดิฉันขอบอกลาพระพุทธ ขอบอกลาพระธรรม ขอบอกลาพระสงฆ์ ขอบอกลาสิกขา สมณะหญิงจะมีแต่ สมณะสากยธิดาเหล่านี้ กระนั้นหรือ แม้สมณะหญิงเหล่าอื่นผู้มีความละอาย มีความระมัดระวังใฝ่การศึกษาก็ยังมีอยู่ เราจะไปประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักของสมณะหญิงเหล่านั้น ดังนี้ แม่เจ้า ท่านจงยินดีเถิด พระธรรม อันพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว จงประพฤติ พรหมจรรย์ เพื่อทำที่สุดทุกข์โดยชอบเถิด พึงกล่าวตักเตือนเธอแม้ครั้งที่สอง พึงว่ากล่าวตักเตือนเธอแม้ครั้งที่สาม ถ้าเธอสละได้ นั่นเป็นการดี ถ้าไม่สละ ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุณีทั้งหลาย ได้ยินแล้วไม่ว่ากล่าว ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุณีนั้น อันภิกษุณีทั้งหลาย พึงนำมา ท่ามกลางสงฆ์ว่ากล่าวตักเตือนว่า แม่เจ้า ท่านโกรธ ไม่พอใจ ก็อย่าได้กล่าวอย่างนี้ว่า ดิฉันขอบอกลา พระพุทธ ขอบอกลาพระธรรม ขอบอกลาพระสงฆ์ ขอบอกลาสิกขา สมณะหญิง จะมีแต่ สมณะสากยธิดา สมณะ สากยธิดาเหล่านี้ กระนั้นหรือ แม้สมณะหญิงเหล่าอื่น ผู้มีความละอาย มีความระมัดระวัง ใฝ่การศึกษา ก็ยังมีอยู่ เราจะไปประพฤติพรหมจรรย์ ในสำนักของสมณะหญิงเหล่านั้น ดังนี้ แม่เจ้า ท่านจงยินดีเถิด พระธรรม อันพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว จงประพฤติ พรหมจรรย์ เพื่อทำที่สุดแห่งกองทุกข์ โดยชอบเถิด พึงว่ากล่าวตักเตือนเธอแม้ครั้งที่สอง พึงว่ากล่าวตักเตือนเธอแม้ครั้งที่สาม ถ้าเธอสละได้ นั่นเป็นการดี ถ้าไม่สละ ต้อง อาบัติทุกกฎ ภิกษุณีนั้นอันสงฆ์พึงสวด สมนุภาส จบอ่านลำดับที่ 264 อ่านหนังสือพระไตรปิฏกใน 45 เล่ม เล่มที่ 3 พระวินัยปิฏกมหาวิภังค์ 3 ลำดับที่ 264 คลิป EP 246 ขอโทษ จบคลิป 200 EP 264.